มาโยธีครับแม่นงรักยารักแม่นิชยทุ่มนะครับสวัสดีแม่สาครครับแม่นึ่งปลาตำเจียวปลาแซ่บแต่แม่ แม่มาลีโพม่วงด้วยนะครับ แม่จันแดงครับบอนุนแม่เป็นกำลังใจให้นะครับเมื่อนี้มีไลฟ์สดให้แม่ได้เบิ้งพร้อมเด้อเดี๋ยวบอนุนออกไปไลฟ์สดนะครับที่หน้าเวทีนะครับ เมื่อคืนอยู่ที่ ตลาดสมาร์ทแลนด์แยกห้วยปราบบอวินระยองเนาะสองเวทีเสเล่งเสียงโจกตากันครับระหว่างแพรวพราวแสงทอง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับใจเกินร้อยอยู่ในสนามเดียวกันเป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่บอลนนมาอยู่นะครับ มีมีอยู่อันสนาม นั่นแหละงานเมื่อคืนนี่แหละคนกันหลายพร้อมขากันดีพร้อมโอ้จะมวนหลายถึงหมอลำกระมวลพี่น้องกระขา นะครับคืนนี้นะครับสนามทูปะเตมีดอนเมืองนะครับมาก่อนนางมาซาบ่ได้เบิงครับสนามมันแคบแม่สำนีนึงเนาะนะครับกับงานจำหน่ายสินค้าราคาถูกให้กับพี่น้องประชาชนและก็ข้าราชการ กองทัพอากาศนะครับที่ปากทาง ลำลูกกามวลกุบแม่บัวรอยไข่หวานรูปหัวใจบ้านแม่พรบ้านแม่ถนอมสำเร็จรำคุณยายเปาะบอกสู้ๆลูก เป็นกำลังใจให้ครับแม่จันดีเรืองสมบัตินะครับเพิ่นไปแล้วแม่อีหลี ไปสำนักงานกสิคินฮอดครับมันนี่บรรยากาศนะครับ ฝ่าวมาเด้อแม่นะครับฝ่าวมานะครับมากินข้าวน้ำบานน มากินข้าวน้ำลูกน้ำหลานเอาสิ้นสิ้นแข่งปลาตายเขาไม่ปลามันพวงมาลัยแบ่งยี่สิบขาดขาดมาฝากลูกฝากหลานครับเพื่อเป็นกำลังใจได้ซื้อปลากระป๋องซื้อแนวอยู่แนวอยากแนวแสบแนวนัว เพราะว่ากรุงเทพมหานครนะครับค่าใช้จ่ายหลายแม่นเข่าของน้ำอาบน้ำทุกอย่างคือค่าใช้จ่ายหมดเข่าคาบหกสิบบาท นะครับกับเข่าคาบหนึ่งคือหกสิบบาท สวัสดีครับสู้เพื่อแม่แม่นายนาแม่สมภูด้วยนะครับแม่บุญมีนะครับแม่ชลัมพร พี่น้องหลายหลายสวัสดีสี่ร้อยท่านนะครับ เมื่อแรงมามวนมาโจกตานะมาเอาบุญพี่น้อง ส่วนฉากใหม่นะครับหัวหน้าบอยจะทำการเปลี่ยนฉากใหม่ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่ซีฮอดจอดถึงนี่นะครับฉะนั้นแม่กระเบิงนะครับ ว่าสิเป็นฉากแบบใดบอนนไปขอพี่นิ้วพี่นิ้ว ก็ยากอยู่ครับยากงานศพคุณยายสวย นะครับ ส่วนคิวงานเดือนกุมภาพันธ์รู้สึกว่าบอลนนลงไปแล้วในรอบ หนึ่งไหมนะครับวันวันที่สามสิบเอ็ด มืออื่นนะครับมืออื่นอยู่ที่สามแยกพระประแดงอาเกตเป็นมือสุดทองน้องสุดพี นะครับของการออนทัวร์ในรอบที่สามหมอลำใจเกินร้อยนะครับเจอกันอีกทีหลังสงกรานต์นะครับ สามสิบเอ็ด อยู่ที่งานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันที่ หนึ่ง อยู่ที่งานสมโภชเจ้าพ่อพญาแลนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิวันที่ สอง อยู่ โรงเรียนพระยืนอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นวันที่ สาม อยู่ที่ปักธงชัยนครราชสีมา แล้วก็วันที่ สี่ ที่ ห้า สี่ อยู่บ้านเพียครับหลวงปู่แก้วกุดจับอุดร แล้วก็อยู่ที่อำเภอน้ำสมในวันที่ ห้า ที่ หก นะครับที่ หก อยู่น้ำสมอุดร